สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะพูดเกี่ยวกับซื้อ cleanser ล้างหน้าเป็นแยกเป็นสองคลิปนะคะ พอดีเครื่องที่โบบันทึกกับมันตัดไปก่อนก็เลย อันนี้เป็นอันที่สองนะคะ ก็มาดูกันเลยแล้วกันค่ะ โบว่าใช้ยี่ห้อเนี้ยดีนะ <coughs> จะมาพูดถึงซื้อที่ท็อปก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้พูดไปแล้วยังไม่ใช้ อันนี้โบว่าใช้ดีนะ ก็หาซื้อได้ที่ท็อปนะคะ อันนี้โบซื้อเป็นขวดที่สองแล้ว แต่ว่า เออส่วนใหญ่เห็นนะ จะชอบมีคำว่า whitening ซึ่งโบว่าไม่จำเป็นนะคะ ตัวเองชอบใช้แบบธรรมดาก็พอ แต่ว่ารุ่นที่ซื้อครั้งแรกจะไม่มีตัว microbead นะ จะจะมีแค่เอ่อป้องกันสิวแค่นี้นะคะ ขวดจะมีแค่นี้ แต่อันนี้ส่งเออโบซื้อมาได้ประมาณ เกือบปีนะ ก็ซื้อครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกุมภานะคะ แล้วเออมันหมดประมาณเดือนที่เจ็ดก็ใช้ได้ประมาณห้าเดือนอะใช้แล้วราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะ ขวดนี้ซื้อได้ที่ท็อป เออในความรู้สึกโบโบว่าใช้ดีกว่าเซตาฟิลของแคนาดาที่โบซื้อนะ ขวดนั้นคงยังไม่ซื้ออีกเพราะยังไม่เห็นประสิทธิภาพมันนะคะ แต่ว่าเออใช้แล้วอันเนี้ยดีก็เลยหาซื้อ เออซื้อได้ที่ท็อปเท่านั้นนะคะ ที่อื่นไม่เห็นมีขายนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทค่ะ แต่ว่าถ้าที่ท็อปตัวโฟมเนี่ยจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทนะคะ ซึ่งโฟมเนี่ยโบไม่รู้ว่าใช้ดีเท่าแบบสบู่เหลวไหม อันนี้จะสบู่เหลวนะคะ รุ่นนี้จะเป็นโฟม ก็เคยใช้รุ่นสบู่เหลวใช้ดีค่ะ ก็หาซื้ออันนี้เป็นขวดที่สอง ส่วนนี้ไปที่ท็อป เออ อันนี้เป็นของ บี เอส ซี รุ่นใหม่นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าเฉยๆ เป็นรุ่นกระชับนะคะ เออพอดีเขาจัดรายการซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โบก็เลยซื้อมาสองอันของ บี เอส ซี ลองซื้อใช้เป็นรุ่นใหม่นะคะ อันนี้ก็ whitening แล้ว ส่วนใหญ่อะไรก็มีแต่ whitening ซึ่งมันมันก็ไม่จำเป็นสำหรับโบนะคะ ก็แค่ใช้เฉยๆ แต่ส่วนใหญ่สารพวก cleanser เนี่ยจะผสม whitening เยอะนะ เอ่อ อันนี้อยู่ที่ราคา แปดสิบเก้า บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ท็อปนะคะ ส่วนชิ้นสุดท้ายที่ซื้อที่ท็อปนะคะ ก็คือ Neutrogena Deep Clean อันนี้โบอ่านแล้วมันมัน ล้างเครื่องสำอางด้วย เป็นรุ่นสบู่เหลวก็เลยลองซื้อมาใช้นะคะ ไม่รู้ว่าดีไหม เพราะว่า เอ่อ เท่าที่ใช้มาไม่เคยใช้ Neutrogena เลยนะคะ ก็ลองซื้อมาใช้ดู อันนี้ราคาร้อย ร้อยเก้าสิบบาท ล้างเครื่องสำอางได้ด้วย เป็นรุ่นสบู่เหลวนะคะ ส่วนอันนี้โบซื้ออีกที่นี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท รุ่นโฟม อันนี้โบยังไม่เคยใช้ แต่เคยใช้สบู่เหลวแล้ว ก็สบู่เหลวดีนะคะ แต่รุ่นโฟมเนี่ย มันก็ยี่ห้อเมนทอลทัมเหมือนกัน ก็น่าจะคล้ายๆกัน เนี่ย รุ่นที่โบใช้สบู่เหลวจะมีแค่นี้นะคะ แค่เป็นเอกเน่เฉยๆ อันนี้คือรุ่นเก่า แต่พอรุ่นใหม่เนี่ยมันจะผสม microbead ด้วยเข้าไปเนี่ยค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพขึ้น ก็ใช้ดีแล้วก็ราคาถูกนะคะ ใครสนใจก็ลองซื้อมาใช้ดู โบว่าดีนะคะ แต่ว่า เออมันคนละคนอาจจะคนละสภาพผิวก็ได้ค่ะ ก็หมดแล้วที่ซื้อ cleanser นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ